ค่ะ jk มานำเสนอรถเก๋งราคาประหยัดนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคาถูกๆ เอาใจท่านที่งบน้อยต้องการใช้รถยนต์นะคะ ซื้อไปใช้กันได้สบายค่ะทุกท่าน กันแดดกันฝนกันลมได้ดีค่ะ กับรถ Nissan Sunny ซาลูนนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน น้ำมันล้วนนะคะ ราคาถูกถูก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มค่ะ สีสันตามรูปเลยนะคะ อาจจะมีซีดบ้างตามกาลเวลาแต่ก็ไม่น่าเกลียดค่ะ ราคาถูกดีนะคะ ภายในสะอาดกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บาน สามารถขึ้นลงได้ครบนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดด้วยค่ะ ภาษีหกแปดนะคะทุกท่าน เอกสารต่างๆมีครบพร้อมโอนได้เลยค่ะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้สุดคุ้มแล้วนะคะทุกท่าน ได้สภาพแบบนี้ด้วยนะคะ ใครได้ไปหวานเลยนะคะ พิกัดดูรถคันนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เน้นโทรติดต่อเจรจากันโดยตรง และที่สำคัญอยากให้ไปดูรถก่อนตัดสินใจนะคะ ได้ทดลองขับพร้อมตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารต่างๆให้ชัดเจนค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า กดไลค์กดติดตาม jk ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ